งานวันนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆรู้แล้วว่าประเภทของยารักษาโรคมียาประเภทที่เป็นเม็ดแล้วก็เป็นน้ำมียาใช้ภายนอก แล้วก็ยาที่รับประทานได้นะคะ รู้แล้วก็ระบายสีตกแต่งภาพให้สวยงามค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราทำกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างค่ะ ชุดพัฒนาอัจฉริยภาพ คิว เอส เอาละค่ะเด็กๆ จบเรื่องราวเกี่ยวกับยาแล้วนะคะทำชุดกิจกรรมอัจฉริยภาพ คิว เอส หน้าที่สิบแปด ก่อนทำเราทบทวนวิธีการเขียนกากบาท กากบาทเขียนยังไงคะจำได้ไหมอ่ะดูกันเลยค่ะ เราจะเขียนกากบาทด้วยเส้นตรง ทับกันสองเส้นนะคะ เริ่มเลย เส้นที่หนึ่งอ่ะเส้นที่สองนี่เสร็จเรียบร้อยยากไหมคะ ไม่ยากเลยอ่ะเริ่มทำกิจกรรมเลยค่ะอ่ะชุดกิจกรรมพัฒนาอัจฉริยภาพ คิว เอส หน้าสิบแปด จานลายสวย เด็กๆคะเด็กๆต้องเขียนภาพกากบาท ลงบนภาพที่แตกต่างจากภาพอื่นฉะนั้นเด็กๆจะต้องสังเกตภาพนะคะ สังเกตเปรียบเทียบ หนึ่ง สอง สาม ทีละแถวลงไปข้างล่างนะพร้อมหรือยังคะอ่ะพร้อมแล้วให้กากบาทภาพที่แตกต่างไปจากภาพอื่น เราดูแถวนี้นะคะอ่าจากข้างบนลงข้างล่างอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ เริ่มเลย แถวที่หนึ่งจานสีเหลือง ภาพไหนแตกต่างไปจากภาพอื่น เด็กๆก็สังเกตดูให้ครบเลยค่ะ จานสีเหลือง เจอหรือยังคะอ่าคุณครูเจอแล้วค่ะ ภาพนี้เรากากบาทเลยค่ะ แถวที่สองดูเลยค่ะ จานสีชมพูดูจากข้างบนลงข้างล่างนะคะ เหมือนกันไหมภาพไหนแตกต่างคะดูเลยอ่าคุณครูเจอแล้วค่ะ ภาพนี้กากบาทได้เลยค่ะ เอาละค่ะ แถวนี้จานสีเขียว เอ๊ะจานไหนนะแตกต่างจากเพื่อนอ่าครูเจอแล้วค่ะอันนี้อ่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่ยากเลยทำแล้วส่งรูปภาพมาให้ครูดูด้วยนะคะ จบกิจกรรมแค่นี้ค่ะ สวัสดี